อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน นรินทร์ปากบารา จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี ในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่จากสื่อหลากหลายรูปแบบ ความยุติธรรมเปลี่ยนผ่านถือเป็นแนวคิดที่จะนำไปสู่สันติภาพ ซึ่งเปลี่ยนการแก้ปัญหาจากการใช้ความรุนแรงนำไปสู่ความสมานฉันท์ วันนี้นักข่าวพลเมืองห้องข่าวสันติภาพปาเต้ทีวี สะท้อนมุมมองของนักกฎหมาย ทหาร และนักวิชาการ จะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานค่ะ
สิทธิและเสรีภาพอย่างเท่าเทียม สะท้อนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ โดยเฉพาะในพื้นที่ความขัดแย้งชายแดนใต้ ที่ความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้ อาจเป็นสิ่งที่ไม่รับความสนใจ หรือมีความรู้อย่างกว้างขวางมากนัก ส่งผลให้เป็นปัจจัยที่เกิดการละเมิดสิทธิในคดีความมั่นคง ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญในกระบวนการสร้างสันติภาพที่กำลังเดินหน้า
จริงเนี่ยสิทธิมันมันมันทำได้อยู่แล้วในเรื่องของการร้องเรียนการให้ข้อมูลต่างๆแต่ว่าปัจจัยแวดล้อมในการที่เขาจะให้ข้อมูลเนี่ยมันก็จะมีปัญหามากนะฮะโดยเฉพาะการที่เขาเนี่ยไม่มีความไว้วางใจอย่างเช่นมีหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องกับการ ให้ความเป็นธรรมทั้งหลายแต่ว่าด้วยความที่เขาเนี่ยเข้าไปไม่ถึงแล้วก็ไม่มีความไว้วางใจว่าจะได้รับความปลอดภัยหรือไม่เขาก็ก็ไม่กล้าที่จะให้ข้อมูลนะฮะแต่ว่าในทางกฎหมายเนี่ยเขามีสิทธิ
ขณะเดียวกัน เมื่อกระบวนการสันติภาพเดินหน้า ผลักดันให้ทางรัฐบาล พยายามสร้างความเข้าใจ ผ่านเวที การพูดคุย และการทำกิจกรรมร่วมกับประชาชน
ซึ่งเชื่อว่าการพูดคุยนั้นสามารถที่จะ เมื่อมีการสื่อสารทำความเข้าใจกับทุกกลุ่มไปแล้วนะครับก็จะทำให้เกิดการรับรู้นะครับเกิดความไว้วางใจนะครับซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญของการพูดคุย และจะทำให้ทุกกลุ่มมีความเข้าใจซึ่งกันและกันและนำไปสู่การ แก้ปัญหาในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสิ่งที่เราเรียกว่าสันติสุข
แต่ถ้าผ่านกระบวนการ พูดคุยสันติภาพตกลงกันได้จากทุกฝ่ายเนี่ยนะครับนะที่ที่กำลังดำเนินการอยู่กระบวนการพูดคุยสันติภาพมันเดินเดินอยู่แล้วตอนนี้นะครับนะ ถ้าหากว่าตกลงกันในรายละเอียดเรื่องของกระบวนการยุติธรรมในระยะเปลี่ยนผ่านเนี่ย ผมเชื่อว่าสามารถจะมาดึงเข้ามาสู่ความต่อเนื่องของเรื่องของการการแก้ไขปัญหาด้วยวิธีทางสันติหรือกระบวนการสันติภาพได้นะครับ
หากสามารถสร้างกระบวนการยุติธรรม และหลีกเลี่ยงการละเมิดสิทธิมนุษยชน ในห้วงเวลาที่กำลังเดินหน้ากระบวนการพูดคุยสันติสุขได้ สันติภาพที่กำลังเดินหน้า ย่อมเป็นสันติสุขที่ยั่งยืนของคนในพื้นที่ได้เช่นกัน นักข่าวพลเมือง ปาเตะทีวี รายงาน
หัวใจสำคัญของระยะเปลี่ยนผ่านคือการรักษาบรรยากาศของการพูดคุยสารเสวนาสันติภาพค่ะ เพื่อนๆก็สามารถเป็นนักข่าวพลเมืองได้โดยการแชร์เรื่องราวผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซน ThaiPBS หรือตามช่องทางที่ปรากฏขึ้นดังต่อไปนี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ